แต่งตัวเป็นท่านประธานบริษัทขนาดนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะคุยในกันวันนี้ก็คือ
จัดฟันแบบไหนโหด
นั่น เคสจัดฟันแบบไหนที่เรียกว่าโหด
จริงๆแล้วเนี่ยปกตินะครับคนทั่วไปก็จัด2ปีครึ่งถึง3ปีเนาะแต่ถ้าเกิดเคสที่จะบอกต่อไปเนี้ยคิดว่าน่าจะนานกว่าแน่
แบบเลข 4-5 ปีต้องมี
ๆบางทีก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็มันอาจจะไม่ได้เป็นหัวข้อที่คนไข้อยากรู้เนาะ
นะคะ หัวข้อเป็นคอนเทนต์ที่ทำสนองความต้องการของหมอเอง
แต่หมออยากบอก
ใช่หมออยากระบายนะคะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวด้วยว่าเราเป็นเคสยากหรือว่าเคสง่ายนะคะวันนี้หมอก็เลยชวนคุยว่าเคสแบบไหนที่เรียกว่าเป็นเคสที่ยากจัดฟันแบบไหนที่เรียกว่าโหดนะคะหัวข้อแรกคือ
ฟันฝังในกระดูกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟันคุดนะครับ ที่เจอกันเยอะที่สุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟันเคี้ยวที่อยู่ในกระดูกเนาะแล้วก็ มันมีกระดูกขวางอยู่ฟันลงมาไม่ได้หรือตัวฟันเองก็เอียงไปติดอยู่กับรากฟันหน้าหรือรากฟันหลังนะครับแล้วเราต้องการที่จะดึงฟันซี่นี้ลงมาในช่อง นะครับอย่างเงี้ยยากแต่ว่าถ้าเกิดมาตอนเด็กๆนะครับมาตอนเด็กๆเสร็จแล้วเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าซี่นี้มันติดอยู่นะครับบางทีเปิดช่องขยายช่องไว้บางทีลงเองง่ายๆก็มีแต่ถ้าเกิดอายุเยอะขึ้นนะครับทิศทางเอียง
นั่น
อยู่ทั้งสูงทั้งลึกนะครับอย่างเงี้ยยากจริง
นะเพราะฉะนั้นคนที่มีฟันฝังในกระดูกอะค่ะไม่ใช่แค่ฟันคุดข้างหลังนะบางทีเป็นฟันเคี้ยว
ใช่
ฝังอยู่มันไม่ยอมลงมาเคสแบบนี้เป็นเคสที่ยากนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องถ้าเรารู้ว่าเราเป็นเข้าข่ายเคสแบบนี้เราอาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจว่าการจัดฟันก็จะใช้เวลานานกว่าเคสปกตินะคะ
มีหลายแบบเลยหนึ่งก็คือเปิดธรรมดาแล้วลงเปิดช่องอะครับให้ขยายให้ช่องเขาแล้วเขาลงมาได้เองได้
เหมือนรักดีว่านอนสอนง่ายนะคะ
ใช่ ใช่ สองก็คือเปิดแล้วก็ไม่ลง
นั่น
นะครับผ่าไปติดเครื่องมือดึงแล้วลง
ก็ยังพอไหว
อ่า ใช่สามนะครับสามก็คือว่าเปิดไปแล้วดึงมาแล้วนะครับติดติดขัดขัดต้องเปิดซ้ำช่วยกอกระดูกเพิ่มเราถึงจะลง
ดื้อด้านนะคะยิ่งแบบดีกรีความดื้อด้านมากแค่ไหนก็ยิ่งต้องใช้เวลาจัดการนานขึ้น
ใช่ ใช่สี่ก็คือนะครับฟันมันหลอมรวมไปกับกระดูกเลยดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ลงนะครับอันนี้ก็คือคงต้องผ่าออก
นะ
แต่บางทีเราไม่รู้มันตั้งแต่แรกอะเราก็จะพยายามดึงแต่ว่ามันดึงแล้วมันไม่มาอาจจะต้องเปิดซ้ำไปเอาออก
ถูกต้อง นะคะ ใช่ กรณีแบบนี้บางทีตอนแรกแม้แต่หมอยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าบางทีมันเอ็กซเรย์มันก็ไม่ได้ชัดเจนว่าจะฟันธงได้ว่ามันเป็นรากฟันที่หลอมรวมกับกระดูกเลยแบบนั้นนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องเหมือนทำการรักษาไปสักระยะหนึ่ง
ใช่ อืม ลองดูก่อนอยากให้มันลงแหละแต่มันไม่ลงแล้วก็บางทีมันรวมกับกระดูกแค่บางส่วนแต่มันก็ติดอ่ะมันก็ไม่ลงอ่ะ คือโดยรอบๆดูแล้วว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เชื่อมกันแต่มันมีอยู่ส่วนนิดนึงที่มันไม่ใช่มันก็เอาไม่ออกเหมือนกัน
ที่ติดอยู่ เพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นคนส่วนใหญ่คืออย่ามีปัญหานี้คือฟันฝังอยู่ในกระดูกเนี่ยก็จะเป็นเคสที่มีความยุ่งยากจัดฟันก็จะใช้เวลาเนิ่นนานนะคะเพราะว่า
อืม ใช่เจ็บตัวนิดนึง
นิดนึงไม่ว่าจะเป็นการเปิดกระดูกดึงลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องเหมือนมีการแบบผ่าตัดเล็กน้อยนะคะทีนี้อันถัดไปที่เป็นเคสโหด
อืม
number 2 คืออะไรคะ
ไม่มีฟันหลังแล้วอยากจัดฟัน
นี่ไง ปัญหาคือถามหมอเยอะมากเลยว่าหนูถอนฟันกรามไปแล้วหนูยังจัดฟันได้ไหมคะอะไรเงี้ยค่ะคำตอบคือ จัดได้จัดได้แต่ว่าไม่ได้ง่ายๆตามปกติ
ใช่เพราะปกติแล้วเนี่ยจัดฟันคิดเหมือนชักเขย่อเนาะเราใช้คนตัวใหญ่ก็คือฟันหลังเนาะดึงคนตัวเล็กคือฟันหน้าแต่ตอนนี้เราไม่มีพี่ใหญ่อยู่ข้างหลังแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องหาอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นเพิ่มเช่นอาจจะต้องปักหมุดไปที่กระดูก นะครับแล้วก็บางทีทิศทางในการดึงนะครับจากหมุดไปถึงฟันหรืออะไรมันคงไม่ตรงไปตรงมาเหมือนจากฟันสู่ฟัน นะครับอันเนี้ย การรักษาโดยที่การใช้หมุดในการดึงที่เคสที่ไม่มีฟันหลังแล้วดึงไปเนี่ยมันพอทำได้แต่ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ
นะ
เนาะแล้วก็ยากค่อนข้างยาก
เพราะฉะนั้นถ้าดีที่สุดก็คือดูแลรักษาสุขภาพฟันให้ดีนะคะอย่าให้ต้องถูกถอนฟันหลังไปเพราะว่าเป็นฟันซี่สำคัญที่ใช้ในการดึงฟันหน้าเข้าทีนี้ถ้าไม่มีสมมติเราแบบผิดพลาดไปแล้วมันสูญเสียฟันซี่นั้นไปแล้วก็ยังจัดฟันได้เพียงแต่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมบางคนจะเคยได้ยินคำว่าปักหมุดปักหมุดแบบนี้แหละกรณีแบบนี้แหละที่จะต้องปักหมุดมาเป็นพี่ใหญ่ช่วยชักเขย่อดึงฟันไปทางด้านหลังนะคะ
ใช่ อืม ใช่ อืม
ก็ถามว่าทำได้แต่ว่าก็ทำให้เป็นเคสยากใช้เวลานานและที่สำคัญก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนของหมุดก็ไม่ถูกนะคะประมาณแบบอาจจะค่าเฉลี่ยคร่าวๆค่าหมุดจะประมาณสัก
ใช่ ใช่
3,000 ถึง 5,000 บาทประมาณนั้นนะคะ
แล้วแต่ที่แล้วแต่ชนิดของหมุดแล้วแต่ประเภทมีหลายแบบ
นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีฟันหลังจัดได้แต่ว่าต้องมีตัวช่วยเพิ่มเติมนะคะซึ่งก็ทำให้ใช้เวลานานแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะคะพี่โหดแบบที่3คืออะไรคะ
อืม คือการสบฟันดีอยู่แล้วเนาะแต่ไปถอนฟันออกเสร็จแล้วบอกหมอว่าจัดฟันปิดช่องให้หน่อยไม่อยากใส่ฟัน
ไม่อยากใส่ฟันปลอมให้คุณหมอช่วยดึงฟันมาปิดช่องได้ไหม
ใช่คือถ้าเกิดเป็นอย่างกรณีเนี้ยครับมันเป็นฟันที่จำเป็นต้องถอนในการจัดฟันอยู่แล้วเนาะแล้วเราเสียฟันซี่นั้นไปพอดีอันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปอันนี้ก็คือปิดสบายๆแต่ว่าถ้าเกิดทุกอย่างเรามันดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราอยากให้ฟันหลังกลับมาชิดกับฟันหน้ามันเป็นการเคลื่อนที่ฝืนธรรมชาติครับเพราะอย่างที่บอกว่าฟันหลังมีหน้าที่ใช้ดึงฟันหน้าเนาะแต่ตอนนี้การสบฟันฟันหน้าเราเรียงดีอยู่แล้วแต่เราอยากให้ฟันหลังมาข้างหน้า นะครับการสบฟันมันอาจจะมีการเปลี่ยนซึ่งจริงๆแล้วมันดีอยู่แล้วบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องเสนอเป็นการใส่ฟันหรือการใช้รากเทียมไปแต่ถ้าเกิดจะสุดๆอยากให้ดึงมาจริงๆมันก็พอทำได้แต่ว่ายาก
ยาก <chuckles> เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่สูญเสียฟันไปบางซี่ส่วนใหญ่จะเป็นฟันกรามใหญ่อย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาที่จะต้องจัดฟันแบบดึงฟันเข้าอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าจะต้องดึงฟันหลังไปชิดปิดช่องเพื่อให้เราไม่ต้องใส่ฟันปลอมหมอเข้าใจนะไม่มีใครอยากใส่ฟันปลอมใช่ไหมคะก็คือลองมาปรึกษาดูก่อนว่าเคสเราเนี่ยสามารถที่จะดึงฟันมาให้ชิดปิดช่องว่างเพื่อไม่ให้ต้องใส่ฟันปลอมได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ไม่ควร
ยาก ยากจริง อ่า อืม อืม
มันก็จะต้องกลับไปสู่แผนการรักษาที่ควรจะเป็นก็คือการใส่ฟัน
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูเป็นเคสๆไป
แต่บางทีนะครับถ้าเกิดเป็นแค่ช่องเดียวเนาะเป็นแค่ช่องเดียวเทียบราคาจัดฟันกับราคารากเทียมเนี่ยมันอาจจะสูสีสูสีกันเนาะแล้วก็ระยะเวลาในการทำรากเทียมเนี่ยมันก็จะประหยัดกว่าระยะเวลาในการจัดฟัน
เพราะฉะนั้น
ก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปเนาะ
ใช่ชั่งน้ำหนักให้ดีทั้งระยะเวลาค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ผลลัพธ์ที่เราอยากได้บางคนเหมือนไม่มีแผนการจัดฟันอยู่ในชีวิตเลยเพราะไม่สามารถที่จะมาจัดฟันได้
อืม
2-3 ปีอะไรเงี้ยอย่างงี้ก็การใส่ฟันก็อาจจะตอบโจทย์กว่านะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูเป็นกรณีกรณีไปนะคะ
อืม ใช่ อืม
เคสแบบไหนที่เรียกว่าโหดแบบที่4ค่ะ
เสียฟันฝั่งตรงกันข้ามไม่ตรงกัน
ทะแยงมุม
อย่างสมมุติว่าเสียฟันกรามน้อยฝั่งขวาเสียฟันกรามใหญ่ฝั่งซ้าย
อย่างงี้
เสร็จแล้วต้องดึงแก้ที่ยื่น มันจะแบบเป็นการดึงที่มันไม่สมดุลกัน
ไม่สมมาตร
นะครับใช่ไม่สมมาตรไม่สมมาตรสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหนึ่งก็คือช่องฝั่งหนึ่งอาจจะปิด อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่ปิด นะครับหรือนะครับปิดสองช่องแต่ทำให้ฟันหน้าบนเอียงไปด้วย
เออนะคะ
เนี่ยมันต้องเลือกเอาว่าจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่า บางคนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีบุญจริงๆเนาะ
อืม
พอดีดึงไปแล้วมันเข้าไปพอดีมันก็มีอะแต่ว่าน้อยอ่ะค่อนข้างน้อย
อืม คือ ในความสามารถของคุณหมอในใจของคุณหมอเนี่ยก็ต้องอยากให้มันดีที่สุดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบางทีมันตั้งต้นด้วยความ
ใช่
ไม่เท่ากันเอียงอย่างเงี้ยค่ะฟันหน้าเราก็อยากจะเหมือนรักษาสมดุลไว้ให้มันได้กึ่งกลางใบหน้าแต่ว่าไอ้ฟันที่เสียหายไปมันก็ดันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม ใช่
เคสแบบนี้เป็นเคสที่ยากในแง่ที่ว่ามันยากที่จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดี
เออสมบูรณ์แบบอันนี้อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดยอมให้มันใช้เขาเรียกว่าอะไรดีกว่าเก่า อันเนี้ยได้อันนี้ดีกว่าเก่าส่วนใหญ่ได้
อาจจะต้องเหมือนกับว่าปรับความเข้าใจว่าเราตั้งต้นด้วยปัญหาที่มันมากกว่าคนอื่น
อืม
ผลลัพธ์ปลายทางมันอาจจะไม่เป๊ะแต่ก็คือดีขึ้นแน่ๆนะคะอันนี้ก็คือยากที่จะทำให้สมบูรณ์แบบนะคะต่อไปเป็นโหดแบบที่5
อืม อันนี้โหดจริงครับหน้าเบี้ยว หน้าเบี้ยวคือถ้าเกิดคนไข้มาหน้าเอียงฟันเอียงเนี่ย
อืม
แล้วบอกว่าจะให้จัดฟันแล้วให้มันตรงเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้เพราะว่าบางทีการเอียงหรือการเบี้ยวเนี่ยมันอยู่ที่กระดูก
อืม
เนาะเราอาจจะทำให้ฟันเรียงเรียบได้แต่ปัญหาเรื่องหน้าเอียงหรือว่าหน้าเบี้ยวเนี่ยอาจจะไม่ได้หายไป
อืม หมอเจอบ่อยๆเลยนะคะว่าคนไข้เนี่ย เหมือนไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยว่าตัวเองหน้าเอียงหรือเบี้ยวนึกออกไหมเพราะว่าจริงๆพอเราเห็นใบหน้าอย่างเงี้ยมันจะมีทั้งรูปหน้ามีทั้งแก้มทั้งทรงผมอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยทำให้ดูเหมือนเป็นปกตินะคะแต่เวลาที่มาตรวจเนี่ยบางทีหมอเนี่ยแหละจะเป็นคนบอกว่าแบบ
อ่า อืม
จริงๆไม่เท่ากันนะสองข้างเพราะว่ากระดูกขากรรไกรสองข้างมุมไม่เท่ากันหรือว่าขนาดไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณหมอจัดฟันเนี่ยเราจัดฟันก็คือจัดได้ที่ตัวฟัน
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นสามารถจะจัดฟันให้เรียงสวยงามยังไงก็ได้แต่บางทีมันแก้ไขเรื่องของกระดูกขากรรไกรไม่ได้นะคะทีนี้ถ้าอยากแก้ไขต้อง
ขากรรไกร ก็อาจจะต้องผ่าตัด
อืม
ร่วมด้วยผ่าตัดก็มีสองแบบครับผ่าตัดแบบที่แก้ที่เอียงทั้งชิ้นเนาะบิดให้มันตรงเลยกับบางอันก็คือแค่เหลาข้างนี้ออกข้างนี้ทิ้งไว้หรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องปรึกษาคุณหมอผ่าตัด
อ่า อืม เป็นการจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดหรือบางทีเป็นการที่จัดฟันร่วมกับการทำศัลยกรรม
อ่า
ก็แล้วแต่เคสอันนี้ก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปเหมือนกันแต่ว่าให้รู้ไว้เลยว่าถ้าเราเป็นคนที่มีขากรรไกรสองข้างไม่เท่ากันใบหน้าสองข้างไม่เท่ากันหรือว่ามีความเอียงความเบี้ยวเนี่ยคือโหดเนาะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งครับคือคนไข้ไม่รู้ตั้งแต่แรก นะครับเสร็จแล้วบอกว่าจัดไปแล้วทำไมหน้าเบี้ยว
เออนะคะอันนี้ก็ต้องเคลียร์ให้ดีตั้งแต่ต้น
ใช่คือตอนแรกเนี่ยเข้าใจครับว่าไม่ค่อยมีคนรู้หรอกว่าตัวเองหน้าเบี้ยวถ้าเกิดไม่ได้เบี้ยวเยอะจริงๆ
อืม
เพราะว่าฟันมันซ้อนอยู่ เวลาฟันมันซ้อนอยู่เนี่ยเวลาคนมองหรือแม้กระทั่งตัวเราเองมองในกระจก
ดูไม่รู้
นะครับก็จะไปโฟกัสตรงที่ว่า
อา
ฟันมันซ้อนแต่ไม่ได้ดูว่าตรงหน้ามันเอียงนะครับคนเราจริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะดูจริงๆเนี่ยจะให้ตัดครึ่งหน้ามาทับกันมันจะไม่สนิทโดยเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม จริงความจริงทุกคนน่ะมีความไม่เท่ากันของสองข้างนิดๆอยู่แล้ว
เออแต่ว่าบางคนที่ถ้าเกิดมีเยอะนะครับแล้วมีฟันซ้อนด้วย
อืม
นะครับเรียงฟันเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้จะเห็นชัดขึ้นเลย
ใช่
ว่ามันเอียง
ใช่บางทีมันกลายเป็นว่าก่อนจัดทำไมไม่เบี้ยวจัดเสร็จแล้วทำไมดูเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็คือต้องทำความเข้าใจตั้งแต่ต้นว่าจริงๆมันดูหลอกตอนแรกเพราะว่ามันเอียงไปทั้งกระดูกด้วยฟันด้วยเอียงไปหมดพอจัดฟันให้ดูตรงเป๊ะปุ๊บกลายเป็นเห็นความผิดปกติแต่ช่วงรูปหน้าช่วงกระดูกขากรรไกรนะคะเพราะฉะนั้นเคสเอียงเคสเบี้ยวเคสหน้าไม่เท่ากันเนี่ยจัดว่าโหด
ใช่ อืม ใช่ อืม ขอเสริมอีกนิดนะไหนๆก็คุยเรื่องนี้แล้วคือบางคนนะครับ เอียงน้อยมาก
อืม
แต่ปัญหาคือ คนไข้ขยันดูบ่อยมาก คือเจอบ่อยมากครับคือ คนไข้เหมือนกับคุณน้องนกหงส์หยกอะ
เอ
คือไม่มีอะไรก็ต้องแบบส่องกระจกแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเอียงระดับ
อดูทั้งวัน อืม
0.5 มิลมันนิดเดียวครับดูทั้งวันจนแบบว่าไปคิดเอาว่าเนี่ยมันเบี้ยวมันเอียงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อื ม อืม
นอกจากตัวคนไข้เองกับตัวหมอเนี่ยไม่มีใครในโลกนี้ไม่มีใครรู้
อาถูกต้อง
แต่ว่าแบบเป็นความกังวลใจมากแล้วก็ต้องดูกระจกทุก5นาที
<chuckles> อืม เออ
นะครับสิ่งนี้ก็คืออยากจะบอกว่าดูกระจกน้อยกว่านี้ชีวิตก็จะดีขึ้น
จริงบางทีเราแบบว่ามั่นใจไปเลยแล้วไปโฟกัสที่อย่างอื่นเพราะว่าไอ้ส่วนที่เรากังวลอยู่อะค่ะไม่มีใครในโลกนี้เห็นเห็นอยู่คนเดียวนะคะ
ถ้าเกิดจะมีแล้วให้คนอื่นเห็นนะครับมีวิจัยบอกด้วยนะ4มิลครับ
อา
เอียงแบบ4มิล
อืม
แล้วก็จริงๆมีดาราหลายๆคนเอียงนะครับแต่ว่าดาราไทยนี้ไม่กล้าเอ่ยชื่อ
อาเราก็อย่าไปเอ่ยเลย
นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาดาราต่างประเทศเนี่ยแต่ว่าอันนี้ในอดีตเนาะแต่ว่า search คงขึ้นทอมครูซ
อาเห็นไหมเขาหล่อขนาดนั้นเออ
ทอ มครูซเนี่ย เอียงหนึ่งซี่ฟัน
เออ
<laughs> ลองไป search ดูนะทอมครูซเวลายิ้มมาเนี่ยคือหน้าทั้งเบี้ยวหน้าทั้งเอียง
อาแต่เห็นไหมคือบางทีมันไม่ต้องมาโฟกัสอยู่ที่ตัวนี้มันดูเป็นองค์รวมเขาก็คือดูดีดูหล่อระดับโลกไปเลยเออ
ใช่ ใช่ ใช่ก็อย่าส่องกระจกบ่อยมาก
อันนี้หมอแบบอยากให้ลดความกังวลใจไปนะคะเพราะว่าอันไหนที่มันเป็นปัญหาจริงๆแล้วแก้ไขได้เราก็แก้ไขแต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นเพียงเล็กน้อยไม่คุ้มค่าที่จะไปแก้ไขแบบเหมือนเล่นใหญ่เบอร์ใหญ่ขนาดผ่าตัดทั้งหน้าเลยแบบนั้นเนี่ยก็เหมือนทำที่ใจเราดีกว่า
อืม
เหมือนทำแบบลดระดับความคาดหวังลงมานิดหน่อยเพื่อ ให้มีความสุขมากขึ้นเนาะ
ใช่
หมดความโหดของเราหรือยังคะ
ยังมีอีก
ยังมีอีกความโหดไม่หมดเพียงเท่านี้
เคสที่จะต้องผ่าตัดแล้วไม่ผ่าตัด
นี่ไง
คือจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันจะมีความก้ำกึ่งระหว่างผ่าตัดได้กับผ่าตัดไม่ได้นะครับบางเคสไม่จำเป็นต้องผ่าตัดคือยังไงก็ไม่ต้องผ่า
อา อืม
เนาะแล้วก็บางเคสแบบว่าดูแล้วยังไงก็ไม่ไหว
ต้องผ่าแน่ๆเออ
ต้องผ่าแน่ๆอันนี้ก็คือไม่ต้องพูดถึงแต่เคสก้ำกึ่งกึ่งเนี่ย
อืม
ผ่าตัดน่าจะดีกว่าเอียงไปทางผ่าตัดแต่คนไข้บอกว่าขอให้มันดีสุดๆโดยที่ไม่ผ่าตัดอันนี้มันจะเป็นการจัดฟันแบบฝืนโครงสร้างฝืนกระดูก
อืม อืม
อันนี้ก็ยากเหมือนกัน
คือในความไม่อยากผ่าตัดอะหมอเข้าใจนะคะเพราะว่าเวลาที่จะต้องผ่าตัดเนี่ยมันเป็นทั้งเรื่องความน่ากลัวต้องแบบนอนในโรงพยาบาลเป็นการผ่าตัดใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงมากๆเลยเพราะฉะนั้น
อ่าใช่ ใช่แล้วผ่าตัดก็แพงกว่าจัดฟันเนาะ
ถูกต้องค่าใช้จ่ายของการผ่าตัดในการจัดฟันเนี่ยมันเป็นหลักแสนอยู่แล้ว
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจว่าบางคนมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถจะไปผ่าตัดได้เราเหมือนพูดง่ายๆว่าจัดฟันอย่างเดียวได้ไหมคะหมออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถ้ามันเป็นเคสที่ก้ำกึ่งว่ายังพอได้หมอก็จะพยายามให้เต็มที่แหละค่ะเพียงแต่ว่าต้องทำความเข้าใจว่าเราเป็นเคสที่ยากโหดใช้เวลานานและผลลัพธ์เนี่ยได้ดีขึ้น
อ่าดีขึ้น
แต่ว่าไม่ได้
มันไม่สุด
ไม่สุด
มันไม่สุด
เพราะว่าจริงๆมันเหมือนต้องผ่าตัดแต่เราไม่สามารถผ่าตัดได้นะคะเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็เป็นเคสโหดๆยากๆ
อืม จริงๆถ้าเกิดอยากจัดฟันแล้วสบายใจอย่าไปคิดว่า สมบูรณ์แบบคืออะไรครับ
ถูกต้อง
เราคิดแค่ว่ามันดีขึ้นเนาะมันดีขึ้น
ดีขึ้น รูปหน้าดีขึ้นการบดเคี้ยวดีขึ้นนะคะ
ยิ้มสวยขึ้น
ยิ้มสวยขึ้นดีกว่าก่อนจัดอันเนี้ย
อืม อืม
เป็นไปได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าคาดหวังความดีที่สุดเนี่ย
ความเป๊ะเนาะ
แบบนี้ยากเลยในบางเคสที่มีข้อจำกัดมันก็ไปถึงตรงนั้นไม่ได้จริงๆนะคะ
อืม มีอีกสองแบบ
เนี่ยความโหดมันไม่มีที่สิ้นสุด
มันเป็นความอัดอั้นมันมีความอัดอั้น <laughs> ต้องเล่าให้หมดอันนี้หัวข้อนี้ไม่มีขาดแน่ นะ <laughs> ครับคือคนไข้มีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะการจัดฟันลำบากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟันมันเคลื่อนที่เนี่ยครับฟันเขาเคลื่อนที่เนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่เพราะว่าหมอเป็นคนดึงอย่างเดียว
อา
ถ้าฟันได้รับแรงอะไรมากระทบฟันก็ขยับ
อืม
คนไข้บางคนชอบกัดริมฝีปากเล่น
เนี่ย เงี้ย
อย่างเงี้ย นะครับหรือว่าชอบเอาลิ้นดันฟัน
เงี้ย ดันดันลิ้นเอาดันฟันหน้าบน
สังเกตง่ายๆเลยคนไข้กลุ่มที่เอาลิ้นดันฟันนะครับลิ้นจะเป็นร่องรูปฟันเลย
<chuckles>
คือถ้าเกิดหมอแบบว่าอยากปิดช่องฟันห่างหรือว่าอยากจะดึงฟันที่ยื่นเข้า
อืม
นะครับหมอพยายามดึงลิ้นคนไข้ก็พยายามจะดันมันก็จะเข้าๆออกเงี้ยมันก็จะไม่เสร็จสักทีหรือนะครับจัดเสร็จแล้วนะครับไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์
อืม เออก็ดันออกมาอีก
ลิ้น ลิ้นก็จะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม
วิธีการ test นะคะบางคนไม่รู้ว่าเราเป็นเคสที่ลิ้นดันฟันหรือเปล่าปกติเวลาเรากลืน
อืม
ไม่ว่าจะกลืนน้ำอาหารหรือน้ำลายเนี่ยค่ะลิ้นจะต้องแตะที่เพดานปากนะไม่ใช่เพดานนี้นะ
อ่า
<chuckles> ลิ้นแตะที่เพดานปากเราก็กลืนอันนี้เป็นธรรมชาติตามปกติโดยไม่รู้ตัวเราก็จะทำแบบนี้ว่าเวลาเราจะกลืนน้ำลายลิ้นก็จะอยู่ที่เพดานแล้วก็กลืนลงไปแต่คนที่คุณหมอพูดว่าลิ้นดันลิ้นดันเนี่ยค่ะเขาจะไม่เอาลิ้นแตะเพดานแต่ว่ามาแตะด้านหน้า
ครับ กระจุกฟันไว้
เออ
อัดไว้
เหมือนเวลาหมอ test นะหมอก็จะเหมือนกับว่าแหวกริมฝีปากขึ้นแล้วบอกให้กลืนให้หมอดูแล้วถ้าเห็นลิ้นพุ่งมาอย่างนี้ก็คือชัวร์เลย
ใช่
ก็คือเป็นคนที่เคสลิ้นดันก็จะทำให้การจัดฟันเนี่ยยุ่งยากขึ้นแถมตอนเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่ใส่รีเทนเนอร์ก็
ใช่ ไม่คงที่อีก
ดันออกมาอีกกรณีนี้แอบบอกว่าเป็นเคสที่เหมือนจะต้องใส่รีเทนเนอร์
อืม ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
อืม
ถ้าแก้ลิ้นไม่ได้จริงๆมันฝึกได้นะจ๊ะ
อืมอันดับสุดท้ายนะครับอันนี้โหดที่สุดละ คนไข้ไม่ให้ความร่วมมือในการรักษาคนไข้ไม่มาตามนัด <laughs> ไม่รู้หมอก็ไม่รู้จะจัดฟันยังไง
เออ นะ แล้วจะเสร็จยังไงก่อนนะคะต้องมาหาคุณหมอเดือนละ1 ครั้งอันนี้แบบมาเป็นไตรมาส
อ่า มาเป็นไตรมาสมาแล้วเครื่องมือหลุดแปรงฟันไม่ดีมีครบทุกอย่าง
ไตรมาสละครั้ง ย้ อนหลังกันอยู่อย่างนั้นนะคะทั้งในเรื่องของการไม่มาตรงตามนัดทั้งในเรื่องการดูแลทำความสะอาดก็คือเป็นอุปสรรคไปซะทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากคนไข้เนี่ยแม้แต่เคสง่ายๆ
อืม ใช่มันก็ยากได้
ก็ยากได้นะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้ <chuckles> จัดฟันอย่างไรให้แย่ลง
จัดฟันให้แย่ลง ใช่
อย่าให้เราเป็นคนคนนั้น
อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยเจอกันขอให้เป็นสิ่งที่ดีขึ้น
นะคะ นะขอให้ไม่มีข้อนี้คือหมายถึงว่าถ้ามันจะมีความยากให้มันเป็นความยากที่จำเป็นต้องเกิดเช่นมันเป็นโครงสร้างของใบหน้ามีฟันฝังอยู่อย่างงู้นอย่างนี้แต่อย่าให้ยากเพราะว่าตัวเราเองไม่ให้ความร่วมมือนะคะ
อืม ใช่แล้วเราก็จะตอบคุยกันเองเราจะตอบกันได้ว่าเนี่ยหมอที่สุดแล้วนะ
อืม
เราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่แล้วนะ
อืม
อันนี้มันคือที่สุดที่เราจะทำได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดมีหัวข้อนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่
อืม
ทุกอย่างมันจบ
ใช่แล้ว
ไม่ดีขึ้นแน่ๆเออ
ก็น่าเสียดายไหนๆเราก็เหมือนเสียสตางค์เสียเวลาในการที่จะจัดฟันให้ดีขึ้นแล้วอย่าให้เรื่องของอุปสรรคในการที่ไม่ให้ความร่วมมือในการรักษามาเป็นอุปสรรคให้ผลลัพธ์ไม่ดี
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นความโหดของคุณหมอก็ได้ระบายสิ้นสุดแล้ว
ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนชุด
นะคะชุดของท่านประธานบริษัทก็จะเปลี่ยนเป็นชุดที่รีแลกซ์ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> สวัสดีครั บ